ทิดไพรวัลย์หรือทิดเอกในทางลบขึ้นมานะครับ รู้สึกจะมาสัก3คำถามหรือไง ซึ่งเป็นคำถามที่แรงที่เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวทำมองโอ้ยคนผิดหวังเหลือเกิน สมัยเป็นพระก็ดูเป็นคนดีออกมากลายเป็นคนไม่มีสาระ นะใครด่าไม่ได้ด่าก็จับมาแขวน ไม่ยอมรับความเห็นต่างนะเอาแต่ใจตัวเองนะไหนบอกว่าจะออกมาแล้วจะต่อสู้กับสำนักพุทธศาสนา ไอ้สิ่งที่พูดไว้รู้สึกผิดหวัง วันๆมีแต่เรื่องอะไรมินยงมินยงอะไรต่างๆนะไม่มีสาระอะไรทำนองนะเท่าที่ผมสรุปนะแต่ถ้ามันไม่ใช่ก็ต้องขอโทษคุณน้าแน็กขอโทษคุณทิดไพรวัลย์ด้วยก็ทำนองเนี้ย นะทิดไพรวัลย์ ทิดไพรวัลย์นะครับตอนสมัยแกเป็นพระนะคนก็ชอบแกมากเพราะว่าแกเป็นคนนักเทศ และเป็นคนที่มีเหตุมีผลมีการให้ข้อคิดกับพี่น้องประชาชนทิดไพรวัลย์เป็นคนเก่ง เป็นเด็กหนุ่มอายุขนาด20กว่ามันเก่งมาก โดดเด่นพูดจาไม่กลัวใคร ปากจัดนะ มหาเถระสมาคมสำนักพุทธพระชั้นผู้ใหญ่แกวิพากษ์วิจารณ์แกสวนทันที แล้วก็ก่อนที่แกจะออกมาแกก็บอกว่าเดี๋ยวแกสึกมาแล้ว แกก็จะมาเหมือนทำนองว่า จะไปต่อกรกับสำนักพุทธศาสนา จะไปต่อสู้กับพวกวงการสงฆ์เสร็จแล้วสิ่งที่แกพูดแกไม่ได้ทำ นะครับแกบอกว่าเนี่ยแกสึกออกมานะเดี๋ยวให้ดูแกจะวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยสำนักสงฆ์อะไรต่างๆเนี่ยคณะสงฆ์อะไรต่างๆแล้ว สำนักพุทธ เสร็จแล้วปรากฏว่าสึกออกมาปุ๊บเนี่ยแกไม่ทำแกกลายเป็นอีกคนหนึ่งเลยกลายเป็นคนที่เป็นไงสนุกสนานคืนเคง นะแล้วก็มีคนเกาหลีคนนึงที่พูดไทยชื่ออะไรมินยงมินเยิงอะไรต่างๆนะวันๆแกก็จะพูดแต่ นะหนุ่มคนนี้ ว่าแกชอบมีความสุขอะไรต่างๆแกจะคบกันแบบไหนอะไรผมไม่ทราบนะเพราะผมก็ไม่ใช่เป็น FC ของทิดไพรวัลย์ และหลังๆนี่แกก็เป็นคนที่ว่าใครไปต่อว่าแกก็จับมาแขวน แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ นะเพราะแกก็บอกว่านะถ้าไม่มาว่าผมก่อนผมก็ไม่ไปยุ่งกับใคร นะครับด่ามาก็ด่ากลับช่วงหลังก็มีด่าพวกทำศัลยกรรมทั้งหลายไอ้พวกหน้าพลาสติกอะไรต่างๆแต่สิ่งที่ทิดไพรวัลย์พูดก็เรื่องจริงนะหน้าพลาสติก นะครับก็คือด่ากันไปกันมาคุณด่าผมผมก็ด่าคุณ ด่าหนักก็บล็อก อันนี้คือเรื่องของทิดไพรวัลย์นะครับใครเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ช่วยกันแชร์ให้ผมด้วยเท่านั้นเองครับ แกก็ชอบจับคนมาแขวนนะแล้วก็ชอบบล็อก นะครับหลังๆนี่แกก็มีคนที่ไม่ชอบแกก็เริ่มจำนวนเพิ่มขึ้นคนที่รักแกก็เยอะ นะครับนะแกก็มีคนตามอยู่2 ล้านกว่าคน นะครับเมื่อวานนี้ก็ได้ทราบข่าวจาก โซเชียลว่าแกไปเป็นพิธีกรร่วมกับน้าแน็กพิธีกรชื่อดัง ทาง Facebook ผมก็ไม่เคยติดตามอะไรนะแน็กอะไรต่างๆเพราะผมไม่ค่อยชอบไอ้คนสายแบบนั้นคนละแนวกันนะ เขาก็เป็นพวกสายบันเทิงนินทาประเทศไทยอะไรก็ไม่รู้ นะผมก็ไม่เคยดูรายการน้าแน็ก นะครับเมื่อวานนี้ก็เห็นมี ข่าวมาผมก็เลยเข้าไปดู นะครับก็มีไพวันมีคุณไดแล้วก็มีคุณอะไรวิโรจน์หรืออีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็มีอะไร น้าแน็ก4คนก็จัดรายการนินทาประเทศไทยชื่อมันก็บอกแล้วนินทาคน นะ นินทาคนนินทาลับหลังว่างั้นนะวิจารณ์ นะเขาตั้งชื่อให้มันดูแบบฟัง ดูน่าสนใจนินทาก็คือการวิพากษ์วิจารณ์ประเทศไทยประเด็นสำคัญต่างๆน้าแน็กก็เอา มาพูดมาจาน้าแน็กกับผมน่าจะอายุพอกันนะผมเคยไปออกรายการน้าแน็กน่าจะครั้งเดียวมั้ง ไอ้ที่ไปยืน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 แล้วก็บอกว่าคนนี้เป็นทนายคนนี้เป็นอะไรอะไรเงี้ยนะนานละ น้าแน็กก็เป็นคนที่มีฝีปากกล้าพูดจาโผงผางบางครั้งอาจจะมีคำหยาบบ้างธรรมดา นะอายุน่าจะพอๆกับผมน่าจะปีๆเดียวกันนะน่าจะประมาณ58 59พอๆกัน ก็เชิญ ทิดไพรวัลย์ไปเป็นพิธีกรร่วม นะครับนะมี 3-4 คนแต่ปรากฏว่าพอเริ่มต้นรายการนะ น้าแน็กดันไปเอาคอมเมนต์ต่างๆที่เขาวิพากษ์วิจารณ์ ทิดไพรวัลย์หรือทิดเอกในทางลบขึ้นมานะครับรู้สึกจะมาสัก3คำถามหรือไง ซึ่งเป็นคำถามที่แรงที่เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวทำมองโอ้ยคนผิดหวังเหลือเกิน สมัยเป็นพระก็ดูเป็นคนดีออกมากลายเป็นคนไม่มีสาระ นะใครด่าไม่ได้ด่าก็จับมาแขวน ไม่ยอมรับความเห็นต่างนะเอาแต่ใจตัวเองนะไหนบอกว่าจะออกมาแล้วจะต่อสู้กับสำนักพุทธศาสนา ไอ้สิ่งที่พูดไว้รู้สึกผิดหวัง วันๆมีแต่เรื่องอะไรมินยงอะไรต่างๆนะไม่มีสาระอะไรทำนองนะเท่าที่ผมสรุปนะแต่ถ้ามันไม่ใช่ก็ต้องขอโทษคุณน้าแน็กขอโทษคุณทิดไพรวัลย์ด้วยก็ทำนองเนี้ย ก็คือพูดง่ายเข้ารายการปุ๊บก็เอาเรื่องของ พิธีกรร่วม1 ใน 4 คนก็คือทิดไพรวัลย์มาพูด นะแกก็ของขึ้นในธรรมดา นะเป็นผมไปนั่งรายการนี่ผมก็ของขึ้นนะเฮ้ยพอเข้ารายการนี่มีแต่เอาเรื่องที่คนด่ากูเนี่ยมาถามกู แล้วเสร็จแล้วเนี่ยกูจะต้องตอบนะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นไง ก็ต้องโมโหฟิวขาดอะนะปกติก็เป็นคนชอบหัวเราะทำไมมันจะหัวเราะไม่ออกแล้วสินะครับเพราะอะไรมีแต่ มีคำถามด่าทั้งนั้นเลยอะแล้วเยอะด้วย นะนั่นก็เลือก ไอ้คอมเมนต์ที่มันด่าไพวันในประเภทที่แบบ 10K 3K อะไรเงี้ย ในแต่ละคอมเมนต์น่ะก็คือคนชอบมาก ก็ด่า นะ นะผิดหวัง นะบวชมา18 ปีไม่อะไรยังไงไม่ได้อะไรหรือทำไมเป็นแบบนี้ ยอมรับความเห็นต่างไม่ได้เลยหรืออะไรต่างๆนะอะไร ก็ด่าเขาอ่ะเขาก็ทนไม่ได้ นะเขาก็สวนกลับชี้แจงเสร็จเขาก็แบบไงนะ ขอยกเลิกการร่วมรายการกลางรายการ เนี่ยครับคนก็ไปด่าเขาเยอะแยะ มากมายเลยว่าเป็นคนที่แบบเป็นบุคคลสาธารณะ ไม่สามารถจะยอมรับความเห็นต่างได้ ชอบแขวนคน นะชอบฟังแต่คำสรรเสริญเยินยอบ้างละ ไม่ยอมรับความเห็นต่างบ้างละ นะ นะ ปากจัด ไม่มีสาระอะไรต่างๆคนด่าเยอะ ไม่มีราคาอย่าเชิญมาอะไรต่างๆ อันนี้ก็คือเรื่องดราม่าเมื่อคืนนี้ นะผมก็ไปดูย้อนหลังปกติผมไม่เคยดูรายการนั้นแน็กเลย นะครับนะก็ไม่เคยดู แล้วก็ไม่ได้ชอบรายการประเภทนี้ นะครับนะแล้วเสร็จแล้วก็หลังจากออกรายการก็ตอบโต้กันไปตอบโต้กันมานะครับใครเชียร์ทิดไพรวัลย์ก็เชียร์ใครเชียร์นั่นแน็กก็เชียร์ไปแต่ผมอยากจะบอกว่ารายการแบบแนวเนี้ย นะเป็นรายการประเภทดราม่าเนี่ยมันเป็นรายการที่สำหรับผมนะผมบอกว่าไม่มีประโยชน์ ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยเอาเรื่องส่วนตัวของคนมาพูดส่วนตัวผมนะแต่ผมไม่ได้มองว่าไพรวัลย์ดีหรือไม่ดีแต่ผมว่าเรื่องส่วนตัวเนี่ยเป็นสิทธิส่วนบุคคล นะทิดเอกหรือไพรวัลย์จะมีเมียมีผัวอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามันก็เรื่องของเขานะ เขาจะมีเมียมีผัวก็เรื่องเขาและส่วนตัวนะผมมองว่ารายการประเภทนี้พวกเอาเรื่องส่วนตัวของ ดาราคนดังอะไรต่างๆมานั่งพูดเนี่ยผมว่ามันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล รายการบางรายการเชิญทิดไพรวัลย์ไปถามว่าตกลงคุณเนี่ยเป็นผู้ชายทั้งแท่งหรือเปล่า นะคุณชอบผู้ชายหรือชอบผู้หญิงตกลงแล้วคุณเป็นกระเทยเป็นทอมเป็นดี้เป็นเกย์อะไรเงี้ย คุณว่าคำพูดแบบนี้มันควรถามไหมนะ ผมว่ามันน่าจะมีเฉพาะ พิธีกรในประเทศไทยเท่านั้น นะมาถึงแล้วเนี่ยสมมุติว่า ผมไปออกรายการอย่างเงี้ยนะแล้วเสร็จแล้วพิธีกรถามว่าคุณเดชา คุณมีเมียน้อยใช่หรือไม่คุณมีเมียกี่คน นะหรือว่าคุณเป็นเกย์หรือเปล่าคุณเป็นตุ๊ดไหม คุณเป็นกระเทยหรือเปล่าเนี่ยคุณว่ามันเหมาะสมไหมนะ แต่ประเทศไทยเป็นประเทศที่ไม่เคารพสิทธิส่วนบุคคลเอาเรื่องส่วนตัวของบุคคลสาธารณะมานั่งพูด ถามดาราคุณมีผัวกี่คนแล้ว นะบางคนก็สนุกสนานด้วยแต่บางคนก็ไม่ชอบ คุณมีผัวมากี่คนแล้ว หรือบางคนคุณเป็นนางงามเนี่ยตั้งแต่คุณเป็นนางงามมาคุณมีผัวกี่คนแล้วแล้วนี่คุณคิดว่าคุณเคยนับไหมว่าผัวคุณมีทั้งหมดกี่คน และทำไมคุณถึงเลิกกับผัว อะไรต่างๆเหล่านี้ ไม่รู้นะผมว่า ผมไม่ชอบรายการประเภทนี้ นะครับนะใครชอบก็ชอบไปผมก็ไม่ได้ห้าม แล้วมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลเรื่องเมียหลวงเมียน้อยอะไรต่างๆเนี้ย สังคมมันไม่ได้ประโยชน์ แล้วอย่างทิดไพรวัลย์อย่างเงี้ยเขาก็โดนถามในเรื่องส่วนตัวเขาอะไรต่างๆเนี้ยเขาจะมีเมียเขาเป็นผู้ชายหรือเขาจะมีผัวหรืออะไรต่างๆก็สิทธิส่วนบุคคลนะผมว่านะ นะครับเราไม่ชอบก็เราก็ไม่ต้องไปยุ่งเขาถ้าถามผมส่วนตัว นะครับส่วนตัวแต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือว่า ทิดไพรวัลย์เนี่ยแกเพิ่งสึกมาแกก็อ่อนไหวแกไม่เคยอยู่ทางโลกอ่ะบวชมาตั้ง18 ปีอายุก็ยังน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยแกก็เป็นคนดัง ชั่วข้ามคืนมีคนตามตั้ง 2-3 ล้านคนแล้วอยู่ดีๆมีคนมาด่าทุกวันทุกวันทุกวันแกก็เริ่มเฮ้ยเอายังไงแน่วะกู นะครับ นะเพราะฉะนั้นแกก็โมโหก็จะเก็บทรงไม่อยู่ ธรรมดา นะใครด่ากูกูก็แขวนมึง นะเองด่าข้าข้าก็แขวนมึงมันก็แบบเป็นคนที่ไม่เขาเรียกอ่อนประสบการณ์ทางโลก แต่มีประสบการณ์ทางธรรม นะทิดไพรวัลย์เนี่ยแกมีประสบการณ์ทางธรรมแกเป็นคนสอนธรรมะบวชมาตั้งแต่เล็ก นะพอถอดผ้าเหลืองมาก็แบบเหมือนไงเหมือนคนออกจากคุกอะนะผมมีเพื่อนออกจากคุกมาโอ้โหบางคนเนี่ยนะอยู่ในคุกในห้องมืดเลยออกมาเจอแสงตาแทบบอดอะ งงไปหมดเลยติดคุกมาสมมติติดคุก18 ปี เปรียบเหมือนคนบวชอะ เขายังเคยอยู่ในผ้าเหลืองเป็นพระเป็นเจ้าเป็นอะไรมาพอออกมาเป็นฆราวาสนี่งงนะผมว่าทิดไพรวัลย์เนี่ยแกก็อ่อนต่อโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาแก ตอนเป็นพระนี่คนชื่นชมเราเยอะออกมามีคนด่าเราด่าทุกวันทุกวันเป็นไง เฮ้ยทำไมไม่เหมือนกับที่เราคาดไว้เลยวะ นะครับก็โดนด่าก็ทนไม่ไหวก็จับมาแขวนจับมาด่าบล็อกบ้างอะไรบ้าง วันๆไม่ต้องทำอะไรก็นั่งตอบโต้อยู่กับ FC เนี่ย นะเพราะว่า อะไรเพราะว่าอ่อนประสบการณ์ทางโลกจริงไหมครับพี่น้องครับเข้ามาแล้วเห็นว่าผมพูดมีประโยชน์ก็แชร์ นะส่วนรายการของนาเน็ก เขาก็อ้างว่าเป็นรายการที่เกี่ยวกับเรื่องชุมชนเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่เขาถามอะไรกันเยอะๆก็ต้องมาถาม นะถึงแม้จะมีความเห็นต่างก็นาเน็กเขาก็บอกว่าเขาต้องถามก็ว่ากันไปใครชอบรายการแบบนี้ชื่อมันก็บอกแล้วนินทากาเล นะก็แล้วแต่ก็ไปดูกันไป นะใครชอบดูก็ดูใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูจริงไหมครับพี่น้องเหมือนรายการผม ผมก็พูดตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้น เนี่ยอย่างทิดไพรวัลย์เนี่ยสังคมก็คาดหวังสูงคิดว่าเฮ้ยบวชมา18 ปี น่าจะเป็นคนมีศีลมีธรรมมีจิตใจเมตตา ไม่ควรจะเป็นคนโมโหโกรธาโกรธง่ายไม่จับคนมาแขวนอะไรเขาคาดหวังแบบนั้นแต่ทิดไพรวัลย์บอกมันสิทธิส่วนบุคคล มันเป็นเรื่องชีวิตของเขาไม่มีใครมาสามารถกำหนดได้เขาเป็นตัวของตัวเองก็ว่ากันไปบางคนก็บอกมั่นใจตัวเองเกินร้อย ก็แล้วแต่นะ คือผมเข้าใจรายการอะไรนั่นแน็กอะไรเนี่ยนะแล้วก็เข้าใจทิดไพรวัลย์ต่างคนต่างมีสิทธิส่วนบุคคล นะไพรวัลย์เขาบอกเขาชีวิตเขาแบบนี้เขามีความสุขเขาอยู่กับมินยงเขาวันๆเขาไม่อยากคุยเรื่องอื่นหรอกประเด็นสาธารณะ นะไปทะเลาะกับสำนักพุทธเรื่องอะไรต่างๆนะต้องแสดงจุดยืนหรือ call out เขาบอกเขาไม่จำเป็นจะต้องไปแสดง นะเขาไม่ใช่นักการเมืองไม่ใช่อะไรเขาเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งชาวบ้าน วันๆเขาก็อยากจะพูดแต่เรื่องมินยงมินยงก็เรื่องเขาไปใครอยากตามก็ไปตาม แต่ ถ้าไม่อยากตามเขาก็ไม่ต้องไปตามก็จบแค่นั้นนะ เหมือนรายการผมเนี่ย ใครชอบก็มาใครอะไรต่างใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไร แต่สิ่งรายการทนายคลายทุกข์แต่สิ่งที่ผมยึดมั่นถือมั่นมาตลอดก็คือการให้ความรู้กับประชาชน นะส่วนวิธีการนำเสนอวิธีการพูดนะใครจะชอบไม่ชอบผมไม่ได้ซีเรียสนะ เป็นรายการที่ให้ความรู้กับประชาชนด้านกฎหมายเตือนภัยให้ข้อคิด นะให้ข้อคิด ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมายนะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการเมือง นี่คือรายการทนายคลายทุกข์ใครชอบก็เข้ามาก็ ไม่ได้ขออะไรมากขอแค่กดแชร์กดติดตามพอแล้ว ไม่ได้ขายครีมขายอะไรต่างๆนะครับนี่คือรายการเราเพราะนี้ก็เล่ามาเพราะนั้นก็ ทิดไพรวัลย์ นะบางคนก็ด่าเขาบางคนก็ชมเขา ก็แล้วแต่ บางคนก็บอกว่าเขาเป็นคนที่ทำให้สังคมผิดหวัง ก็คุณจะไปหวังกับเขาทำไมนะ นะก็คุณไม่ชอบก็ไม่ต้องดูก็จบ แค่นั้นเนี่ย บางคนบอกไม่ชอบเลยเสือกเข้าไปด่าเขาพอเขาด่าปุ๊บก็โดนแขวนแขวนเสร็จก็มาด่า คุณไม่ชอบไพรวัลย์นะ ไม่ชอบตาทิดเอก ก็ไม่ต้องไปมองตาทิดเอกนะ ก็เหมือนกับสมปองก็โดนด่าเยอะแยะ เขาคิดว่าอะไรบวชมา3 ปีเอาทำไมทำมามีผู้หญิงมานั่งตัก นะ แล้วก็พูดจาอะไรต่ออะไรดูแล้วแปลกๆนะไม่เหมือนกับที่บวชมา30 ปี มันก็ธรรมดาคนเคยคาดหวังว่าเอาเฮ้ยบวชมา30 ปี ทิดสมปองน่าจะเป็นคนแบบสายธรรมะธรรมโมเอากลายเป็นอีกอย่าง นะครับ นะเพราะฉะนั้น ใครชอบทิดไพรวัลย์ใครชอบทิดสมปองทิดเอกอะไรก็ไปตามเขาไม่ชอบก็ไม่ต้องไปด่าเขา พอไปด่าเขาโดนแขวนก็โวยวายแค่นั้น นะ เขาก็ยังอ่อนต่อโลก ทิดสมปองทิดไพรวัลย์อ่อนต่อโลก นะเขาบวชมาทั้งชีวิต ทิดสมปองบวชมาตั้ง30 ปีอ่ะ ไม่ได้ใส่เกงในมา30 ปีอ่ะทิดไพรวัลย์ไม่ได้ใส่เกงในมา18 ปีมันก็ตกอกตกใจอ่ะ นะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องไปดูเขา ใครชอบก็ดูต่อไปผมว่านะ ต่างคนต่างอยู่ นะมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับบางคนไม่ชอบเขาก็ไปด่าเขานะเขาก็ด่า เหมือนรายการผมนะ ใครชอบก็ดูไม่ชอบก็ไม่เป็นไรแต่ผมให้ความรู้ ใครไม่ชอบก็ดูได้ให้ความรู้คดีความอะไรเกิดขึ้นผมให้ความรู้หมด